พาทุกคนนะคะ มาดูสิคะวันนี้วันศุกร์ดิบนะคะสำหรับมหกรรมถือศีลกินเจ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โอ้มีผักมากมายเลยนะคะ เป็นผักบางส่วนเท่านั้นค่ะ จากสวนต่างๆ ภายในชุมชนค่ะ มีทั้งผักบุ้งตอนนี้กำลังเยอะเลยนะคะ มะละกอก็มีค่ะ เป็นบางส่วนจริงๆค่ะสำหรับเก็บสดๆเช้านี้ค่ะ กระสอบนี้มีอะไรเนาะมีแตงค่ะ แตงกวานะคะ ก็มีบางส่วนก็ไปแล้วค่ะ เช้านี้ก็สดๆเลยค่ะ มีอะไรอีกนะคะ มีชายาค่ะ ก็ยังแบ่งนะคะ นอกจากเอาไปทำสาหร่ายชายา แล้วก็ยังเอาไปทำสดได้ค่ะ ใบชะพลูนะคะ ใบเตยค่ะ มีผักอะไรค่ะ จากสวนต่างๆ ทีม ทีมเก็บผักเช้าๆก็จะเก็บมานะคะ กองไว้บริเวณนี้ ตอนนี้มีฟักเขียวค่ะ โอ้งานเจจะได้ใช้เยอะมากเลยนะคะ สำหรับทำอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ มะเขือเปราะค่ะ อ่า ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นจริงๆนะคะ สำหรับเช้านี้ แต่ว่าพืชผักจากสวนต่างๆของเรา ยี่สิบหก สวนนะคะ ก็จะมาไว้บริเวณนี้ เพื่อที่จะเตรียมขึ้นรถ อ่า แล้วนะคะ พาหนะของกองทัพธรรม ณ โอกาสนี้ก็คือ สำหรับขนผักแล้วก็ขนคนนะคะ ไปออกรบนะคะ สนามรบของเราก็คือ อุทยานบุญนิยมค่ะโต๊ะไม่พอแล้วค่ะ ท่านสมณะมือมั่นก็กับทีมงานก็จัดการนะคะ รถก็ใส่ไม่ได้ รถหกล้อ พอดีผู้พันมาพอดีค่ะ ก็เลยได้ฝากโต๊ะสำหรับทีม ทีมสำหรับทำอาหารพิเศษนะคะ ไปที่รถผู้พันด้วย พวกเราก็เตรียมพร้อมนะคะ สำหรับมหกรรมถือศีลกินเจที่อุทยานบุญนิยม แล้วเจอกันค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ